สวัสดีค่ะพี่น้องช่องยายมัย Official นะคะ ตอนนี้ เข้ากับมาถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยค่ะ เล่นอยู่ในวัดค่ะ ถอยเข้าประจำที่เนี่ยโมโหว่าสิได้เคลื่อนที่หรือบ่พี่น้องเอ้ย ถอยเข้าไปแล้วหนึ่งคันอันนี้ รถอาจารย์นักดนตรีถอยเข้าไปแล้วค่ะพี่น้อง ถอยเข้าไปโอ้ย้อนแสงนี่พี่น้อง เป็นตะลมแท้ ถอยถอยถอย พ่อใหญ่เอาตรงนี้ที่พ่อใหญ่ มายายมา เบิ่งราดเราสิเข้าตรงใด วัดเพิ่นก็กว้างอยู่ในสนามก็กว้างอยู่ค่ะพี่น้อง หาพิกัดอยู่ที่จะเข้า <laughs> ปวดเหี่ยวแห้งบ่
ห้องน้ำข้าง
มีมีเขาป้าโลดแม่ อ่าเดินหน้า เดินหน้าเดี๋ยวก็สิได้ถอยหลังอุ้ยวัดงามแฮงพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่เรา
ค่ะ
ไปมาร่วมกันนะครับซึ่งวันนี้ก็ประมาณ สี่โมงเย็นนะ
ถอยมาแล้วถอยมาแล้วรถอาจารย์นักดนตรีค่ะ
ที่
มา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 ถอยมา โอ้โหพ่อใหญ่โกสิถอยเขาใส่รถป้าโก เราจะเอาพิกัดใดค่ะพี่น้อง ยายไม่อะเป็นแอดมิน <laughs> ถ่าย อ่ะพี่น้อง
ฉะนั้นเมื่อถึงเวลาสี่โมงเย็น นะครับก็ขอให้พระอาจารย์ ขอ
มาถอยมาถอยมา ถอยมาเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องพี่น้อง อ่าพี่น้องตอนนี้ก็คือ ได้ที่จอดเป็นสามคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้อง จอดอยู่ข้างเมมค่ะ ข้างเมม โอ้ยทางหลังวัดนี่เป็นป่าเขาตัวพี่น้อง เขาเกี่ยวแล้วเรียบร้อยแล้วเหลืองอ้อยห้อยเลยพี่น้องเอ้ย ได้ที่จอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วของงานวันนี้ อันใดก็
ฝั่งนั้นบ่ยุบแต่ว่าฝั่งนี้ยุบแล้ว
แม่นยุบอยู่เด้นี่ ของเฮายุบอยู่เด้ บ่บ่ยุบอันนี้หรอกบ่ยุบหลายดอก บ่ยุบหรอกพ่อใหญ่ แต่ฝนจะตก <laughs> อ่ามีห้องน้ำ น้ำเขาเทหยังสักอย่างนี่ล่ะอาจจะเทน้ำหยังสักอย่าง
น้ำรถนี่บ่ รถรถไอ้ขายน้ำแข็ง
แม่นรถที่ที่ ได้ที่จอดเป็นที่เรียบร้อยอ่ะ รายงานสถานการณ์พี่น้องมื้อนี้บ่ได้ไลฟ์สด เพราะว่าระยะทางมันไกลแรงพี่น้อง
ขนาดนี้น้อยเป็นหยังไม่ใหญ่รู้สึกว่ามันต่ำเด้
แล้วแต่ที่ล่ะเด็กเดินหน้าก็เดินกันยังว่าให้ อันนี้ก็คือเมมพี่น้อง
โอ้บ่ครับผมบ่ซื้อ
มื้อแลงฝันก่อนลูก <laughs> มื้อแลงนอนฝันก่อน
แม่ยังบ่ได้นอนเลยติ
<laughs> นอนฝันมื้อแลงเนาะลูกเนาะ มื้ออื่นบ่มันออกเหรอ
จ้ามื้ออื่นออก
โอ้ยเอาเอาเอา
แค่แค่แค่ละ
อ่ะ เดินหน้าอีกมันตามโพดมันตามโพดล้อหลังน่ะ ฮะ ล้อหลังมันตามแน่ ล้อล้อหลังมันลงล่องพอดีเด้อพ่อใหญ่ ล้อหลังมันลงล่องพอดีเด้ มันสิบ่ติดลมบ่พ่อใหญ่ เดี๋ยวก็ถอยหน้าถอยหลังไปเอามันอยากขึ้นจากร่องน่ะนะพ่อใหญ่ มันมีงานเจ้ามือล่ะแม่ มันมีงานเจ้ามือล่ะนี่
จักแล้วเราเพิ่งจะมา
หนูก็เพิ่งมาบ่ แสดงว่าเพิ่นงานมื้อนี้งานบุญกฐินเพิ่นแม่นบ่
แมน
โอ้บุญกฐิน
งานบุญกฐินเขา
งานฟรีเด้เนาะเพิ่นบ่ได้เก็บบัตรบ่ฮึ
จักแล้ว มันก็บ่ฮู้คือกัน เก็บแล้ววะ
โอ้ เก็บบัตรคือเก่าบ่
ก็น่าสิเก็บอยู่แหละ
อืม เป็นงานบุญกฐินค่ะพี่น้องแต่ยังบ่รู้ว่า มีการเก็บบัตรบ่หรือว่าจะเป็นงานฟรีค่ะพี่น้อง น้ำกว้างดีอยู่ค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้ คือสิ สะดวกสบายลูกๆอยู่ได้พักผ่อนอยู่หรอกค่ะพี่น้องเอ้ย เหลืออีกคันหนึ่งรถบัส ยังไม่ได้เข้ามารถพญารัตจอดซื้อของอยู่ หรือเราจอดเซเว่นก็บ่จักแล้วพญารัต สถานที่กว้างขวางดีค่ะพี่น้อง ลูกๆก็ไปหาที่หลับที่นอนแล้วค่ะพี่น้อง มื้อนี้เดินทางสามสิบประมาณสามสิบสี่กิโลค่ะพี่น้อง มื้อนี้เดินทางบ่ไกลค่ะพี่น้อง มื้ออื่นนี่เล่นอยู่บ้านหนองคู บ้านน้องอุ๋งอิ๋งค่ะมื้ออื่นค่ะพี่น้อง ศรีสะเกษ เพชรบ้านแพง ค่ะ ศรีพุ่นน่ะเขาละงามงามพี่น้อง อ่าพี่น้องคลิปนี้ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะถ้ามีหยังไรมายายใหม่สิรายงานให้ รับทราบต่อไปนะคะขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะสวัสดีค่ะ